ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 ครับนั่นอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยมีให้กัน 3 คู่ครับ 3 คู่เนี่ยเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับ เจอกับทางด้านของลีดยูไนเต็ดศึกนี้เป็นศึกกลางตารางนะครับ ก็ ทั้ง 2 ทีมครับ ผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมา ทางด้านของคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของอิตาลีนะครับ เป็นฟุตบอลกันโชเซียอิตาลีคู่ใหญ่ครับนาโปลีเจอกับยูเว่เลยนะครับก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ คู่สุดท้ายครับคู่ที่ 3 ก็เป็นทางด้านของเซลตาบิโก้เจอกับทางด้านของเรือดำน้ำบียาเรียลนะครับก็สนุกครับคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามครับ3คู่วันนี้นะครับกับเราครับเหลาร้อยหลาก่อนอื่นเลยครับไปดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาให้กันไว้4คู่ครับคู่แรกฟูลแลมกับเชลซีครับคู่นี้ให้รองไปที่เจ้าบ้านอย่างฟูลแลมนะครับเอาชนะทางด้านของเชลซีไปได้2-1ครับกินเต็มไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเชลซีโดนใบแดงนะครับคู่ที่2ครับ เรอัลเบติสกับบาร์เซโลนานะครับเป็นบอลถ้วยเป็นทางด้านของเรอัลเบติสมาตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมนะครับก็เสมอกันไป1-1คู่นี้ก็กินเต็มเช่นกันนะครับคู่ต่อไปครับไปกันที่อิตาลีนะครับฟิออเรนติน่ากับซามโดเรียคู่นี้เนี่ยถ้าใครกดทันนะครับครึ่งควบลูกเนี่ยน่าจะได้ทางด้านของครึ่งหนึ่งนะครับได้ครึ่งหนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าเจ้าบ้านนะครับชนะไป 1-0 ก็กินครึ่งไปนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ โรม่ากับทางด้านของเจนัวคู่นี้ให้รองที่เจนัวนะครับแล้วก็เป็นสกอร์ต่ำด้วยนะครับหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคู่นี้สกอร์ต่ำที่เจนัวนะครับก็เป็นทางด้านของโรม่าครับเก็บชัยชนะไปได้ 1-0 นะครับใครต่อ1ลูกก็เจ้าไปครับใครต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับได้กินครึ่งหนึ่งครับ สรุปแล้วครับ4คู่วันนี้นะครับคู่แรกกินเต็มคู่2กินเต็มคู่3ถ้าใครครึ่งควบลูกเนี่ยกินครึ่งนะครับแล้วก็ใคร1ลูกเต็มเจ้าคู่สุดท้ายก็ใคร1ลูกเต็มเจ้านะครับใครได้รองที่ลูกควบลูกครึ่งก็กินครึ่งไปนะครับสเต็ปก็ไม่ตายนะครับกินมา2คู่แล้วก็ใครได้ราคาดีก็กินเต็มครับวันนี้มีกัน3คู่นะครับบอลที่จะทำเงินกันวันนี้ก็คู่แรกไปที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับแอสตันวิลล่าเจอกับลีดยูไนเต็ดตี 3ตรงที่วิลล่าปาร์คครับอุณหภูมิ 6 องศาไม่คลึ้มเลยนะครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่1-1พบกันมา6ครั้งหลังครับแอสตันวิลล่าชนะได้2ครั้งหนักไปทางด้านเสมอกันถึง3ครั้งลีดยูไนเต็ดชนะได้1ครั้งครั้งล่าสุดเสมอกันแบบไร้สกอร์ครับ0-0นะครับการเดินทางจากลีดมาที่เบอร์มิงแฮม143 กิโลเมตรประมาณ3ชั่วโมงนะครับตารางคะแนนครับอัปเดตกันขึ้นมาเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าอันดับเหนือกว่าอยู่อันดับที่11 18 นัด 22 คะแนนนะครับประตูได้เสียลบอยู่ 6 ลูกทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับ17 นัด 17 คะแนนตามหลังทางด้านของแอสตันวิลล่าอยู่ 5 คะแนนประตูได้เสียลบ 6 ลูกเท่ากันนะครับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เจ้าบ้านเนี่ยแพ้สตีฟเน็ตใน FA คัพมานะครับแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับหักปากกาเซียนเลยนะครับแพ้ไป 2-1 คาบ้านครับก่อนหน้านั้นเสมอวูฟแฮมป์ตัน1-1ครับชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-0 แพ้ลิเวอร์พูล 3-1 ครับชนะไบรตันแพ้แมนยูนะครับทางด้านของลีดยูไนเต็ด6นัดหลังยังไม่ชนะใคร2นัดล่าสุดเสมอสกอร์ 2-2 ทั้ง2นัดนะครับ ที่เหลือเนี่ยเสมอนิวคาสเซิล 0-0 แพ้3นัดติดแพ้แมนซิตี้แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็แพ้วูฟแฮมตันนะครับผู้เล่นวันนี้เจ้าบ้านนะครับขาดทางด้านของแรมซี่ครับแม็กกินนะครับแล้วก็ทางด้านของกองหลังอีกคนนึงนะครับเป็นอคุสตินสันนะครับที่ลงสนามไม่ได้ครับแล้วก็รอเช็คความฟิตของดิโก้คาร์ลอสทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับวันนี้ขาดฟอร์ชอ รอเช็คความฟิตของซินิเทล่านะครับแบมฟอร์ดลงสนามไม่ได้เช่นเคยนะครับแล้วก็ทางด้านของโจสดักลาสรอเช็คความฟิตครับไปดูทางด้านของราคากันต่อนะครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอย่างแอสตันวิลล่าต่อมาที่ราคาครึ่งลูกน้ำ-10นะครับได้เสียกันทีเดียววัดกินค่าน้ำครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของสกอร์สูงต่ำครับ2ลูกครึ่งควบ3สกอร์สูงน้ำเต็มสกอร์ต่ำน้ำขาวนะครับไปดูทางด้านของ ผลการพบกันนะครับในราคาครึ่งลูกเนี่ยเจอกันมาเนี่ย บ้านใครบ้านมันนะครับบ้านใครบ้านคนนั้นต่อนะครับใครต่อคนนั้นแพ้นะครับ ฝั่งที่ต่อเนี่ยแพ้ถึง8นัดนะครับ7นัด7นัดกับแพ้ครึ่งอีก2นัดนะครับแพ้เต็มเนี่ย7นัดนะครับชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือทางด้านของแอสตันวิลล่าต่อที่ราคาปปส่วนทางด้านของราคาที่ครึ่งลูกเนี่ยเรียกกันได้ว่าแอสตันวิลล่าอยู่ในบ้านต่อครึ่งลูกแพ้นะครับลีดยูไนเต็ดอยู่ในบ้านต่อครึ่งลูกแพ้แอสตันวิลล่าอยู่ในบ้านต่อครึ่งลูกก็แพ้นะครับราคาครึ่งลูกยังไม่มีใคร ได้ ยังไม่มีใครชนะได้กินเดิมพันนะครับทางด้านของสกอร์สูงต่ำคู่นี้สกอร์ต่ำถึงสกอร์ต่ำกับสกอร์สูงครับอย่างละครึ่งครับคู่นี้นะครับ แล้วก็ทางด้านของส่วนมากนะครับก็จบทางด้านของสกอร์ต่ำนะครับ มีสูงอยู่ประมาณ 2-3 นัดเท่านั้นนะครับที่โดดๆมาก็ 3-0 3-0 นะครับ 2-3 แล้วก็เสมอกัน 3-3 นะครับแล้วก็มาดูทางด้านของการที่ทางด้านของแอสตันวิลล่า เป็นฝั่งต่อนะครับจะชนะเดิมพันหรือไม่ที่ต่อครึ่งลูกเนี่ยแพ้2นัดนะครับแพ้2นัดนะครับ ต่อไบรตันครึ่งลูกแพ้นะครับต่อคาร์ดิฟครึ่งลูกก็แพ้นะครับในราคานี้ส่วนมากที่ชนะเดิมพันก็เป็นทางด้านของการต่อครึ่งเป็นรองนะครับครึ่งควบลูกกับสเปอร์นะครับได้กินเต็มแล้วก็เป็นรองกับไบรตันก็ได้กินเต็มนะครับทางด้านของลีดยูไนเต็ดบ้างครับในราคาครึ่งลูกนะครับ ชนะเดิมพันตลอดนะครับลีดยูไนเต็ดต่อเอลเช่ครึ่งลูกก็ชนะเดิมพันนะครับแล้วก็ไปดูในราคาปปนะครับ ก็ยังชนะอยู่นะครับ ชนะครึ่งชนะเต็มนะครับมีอยู่3นัดติดครับที่เป็นรองทางด้านของราคาปปอยู่3นัดนะครับแพ้เลสเตอร์แพ้คริสตัลพาเลซแพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับราคาครึ่งลูกนะครับมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังน่าจะพอไว้ใจได้อยู่นะครับทางด้านของลีดยูไนเต็ด ในราคานี้นะครับกับแต่ฟอร์มการเล่นนะครับทางด้านของลีดยูไนเต็ดยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับเดิมพันมานะครับทางด้านของสถิติแล้วก็ประตูต่างๆนานานะครับมีให้หมดแล้วนะครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แอสตันวิลล่าเนี่ยชนะเดิมพันอยู่ที่ 44.44% นะครับทางด้านของลีดยูไนเต็ดชนะเดิมพันอยู่ที่ 35.29% นะครับแพ้ 3 นัดนะครับชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดนะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าครับแพ้ 4 นัดครับชนะ 4 นัดนะครับยังไม่เสมอเดิมพันนะครับที่เหลือเนี่ย ก็น่าสนใจครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ของแอสตันวิลล่าที่อยู่เหนือกว่านะครับเปอร์เซ็นต์สูงสุดของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูนะครับแมนยูอันดับ2อาร์เซนอลอันดับ3นะครับนิวคาสเซิลอันดับ1นะครับในพรีเมียร์ลีกที่ชนะเดิมพันนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกน้ำขาวน้ำ-10นะครับตอนนี้อยู่น้ำ-10แล้วก็อาจจะขยับไปที่น้ำเต็มนะครับสำหรับราคาครึ่งลูกค่อนข้างที่จะโมเมนตัมเนี่ยเอ็นเอียงไปทางด้านของลีดยูไนเต็ดมากกว่าแต่ฟอร์มการเล่นครับลีดยูไนเต็ดเนี่ย ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับช่วงนี้นะครับยังจับพลัดจับผลูอยู่แอสตันวิลล่าก็ต้องตั้งหลักตั้งฐานหลังจากที่แพ้สตีฟเนตมานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้สูสีนะครับ เลือกเนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าได้เปรียบเสียงเชียร์ที่เล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ เหลาร้อยหลามองว่าครับแอสตันวิลล่าน่าจะเบียดเอาชนะทางด้านของลีดยูไนเต็ดไปได้แล้วก็ ดูราคาก่อนเตะอีกทีนึงนะครับคู่แรกให้ต่อที่แอสตันวิลล่าครับราคาครึ่งลูกครับ ไปตอนที่คู่ที่2ครับนาโปลีกับยูเว่นะครับ ข้ามกันไปที่กันโชซีอาของอิตาลีนะครับที่สตาดิโอดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่านะครับ ของนาโปลีอุณหภูมิ 12 องศาเท่านั้นครับไม่ครึ้มเลยครับเตะกันตี 2:45 นาที ผลงานพบกันล่าสุดของทั้งคู่ครับ 6 ครั้งเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะยังเสมอกันที่ นาโปลีชนะ 2 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งยูเว่ชนะ 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดเสมอกัน1-1ในบ้านยูเว่นะครับที่เหลือบ้านใครบ้านมันนะครับ นาโปลีในบ้านก็ชนะไป 2-1 ยูเว่ในบ้านชนะไป 2-1 นาโปลีในบ้านชนะไป 1-0 แล้วก็ยูเว่ในบ้านชนะ 2-0 นะครับ ก็ยังมีมุมมองที่ว่าอาจจะเป็นสกอร์สูงอยู่ครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้ยูเว่นะครับชนะที่ 2-1 ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับนาโปลีเพิ่งเก็บชัยชนะมาเหนือทางด้านของซามโดเรียมา 2-0 ครับที่เหลือไปเยือนอินเตอร์มิลานแพ้ 1-0 1 นัดครับที่แพ้นะครับจากหลายๆนัดที่ลงสนามไปของนาโปลีนะครับ6นัดหลังเนี่ยแพ้ 2 นัดนะครับ ย้อนไปก็นู่นเลยครับที่แพ้เนี่ยแพ้ให้กับลิเวอร์พูล 2-0 นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกในลีกเนี่ยชนะ 3-2 อูดิเนเซ่นะครับชนะเอมโปลี 2-0 แล้วก็ชนะอตาลันตาครับทางด้านของยูเว่ครับในลีกเนี่ยเก็บชัยชนะมา 5 นัดติดแล้วนะครับแล้วก็เก็บคลีนชีตมาได้ทุกนัดนะครับน่าสนใจมากครับสำหรับสถิติของยูเว่ในนัดนี้นะครับ นัดล่าสุดชนะอูดิเนเซ่มา 1-0 นะครับชนะเคลโมเนเซ่ 1-0 ชนะลาซิโอ 3-0 ชนะฮาเลสเฟเรนา 1-0 ชนะอินเตอร์มิลาน 2-0 ที่แพ้เนี่ยแพ้ให้กับปารีสนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกในลีกยังชนะต่อเนื่องนะครับทางด้านของยูเว่ แล้วก็เก็บคลีนชีทมาได้ด้วยนะครับ6นัดหลังนะครับสกอร์สูงไป3นัดครับสกอร์ต่ำ3นัดนะครับทางด้านของยูเว่นาโปลีก็ยิงได้ต่อเนื่องครับ นัดหน้าครับนาโปลีเจอเคโมเนเซ่นะครับทางด้านของยูเว่เจอมอนซ่าเป็นงานง่ายไม่มีงานยากอะไรนะครับทางด้านของผู้เล่นครับวันนี้ทางด้านของนาโปลีขาดคิมมินแจนะครับที่ลงสนามได้ทางด้านของยูเว่ครับ ดิมาเรียเบเมอร์วลาโฮวิชดิมาเรียเนี่ยก็น่าจะประกาศ แขวนสตั๊ดนะครับในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ทางด้านของวลาโฮวิชครับวันนี้ลงสนามไม่ได้ครับน่าเสียดายมากครับกัวดาโดนะครับ แล้วก็โบนุชีนะครับ เดสลิโก้นะครับรวมไปถึงทางด้านของป็อกบายังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับตัวหลักหายไปค่อนข้างจะหลายตัวนะครับทางด้านของยูเว่ไปดูราคากันต่อครับ ราคาเป็นทางด้านของนาโปลีนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งลูกน้ำ-10ค่อนข้างที่จะต่อขาดทีเดียวนะครับบอลสูสีแบบนี้นะครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับขยับลงเหลือ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้ ก็โพชี้ไปที่ราคาน้ำต่ำแล้วก็ราคาต่ำนะครับสำหรับสกอร์นะครับ คู่นี้นะครับแล้วก็ไปดูทางด้านของข้อมูลในส่วนทางด้านของ การเดิมพันที่ผ่านมาครับเจอกันมาเนี่ย10 ครั้งหลังนะครับเป็นทางด้านของนาโปลีชนะ3ครั้งเสมอกัน2ครั้งยูเว่ชนะได้ถึง5ครั้งนะครับเดิมพันล่าสุดเป็นทางด้านของ ยูเว่ครับต่อที่ครึ่งลูกก็แพ้ไปนะครับราคาครึ่งลูกของนาโปลีที่ต่อในบ้านนะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับยูเว่นะครับในราคาปปนะครับที่นาโปลีต่อในบ้านนะครับที่เหลือเนี่ยเป็นยูเว่ต่อทั้งนั้นนะครับ เวลายูเว่อยู่ในบ้านแล้วต่อเนี่ยชนะตลอดนะครับก็น่าสนใจครับสำหรับคู่นี้อาจจะแพ้ทางกันก็เป็นได้ครับสำหรับสกอร์สูงต่ำครับส่วนมากอยู่ที่ สกอร์ต่ำสกอร์สูงเนี่ยสูสีนะครับคนละ 4-5 ครั้งส่วนมากเอ็นเอียงไปทางด้านของสกอร์สูงนะครับ ทางด้านของนาโปลีถ้าเป็นฝั่งต่อที่ครึ่งลูกนะครับ ฝั่งต่อที่ครึ่งลูกเป็นรองครึ่งลูกเนี่ยเสียไปนะครับเป็นต่อที่ปปชนะนะครับชนะได้1ลูกก็ชนะนะครับส่วนมากที่แพ้เนี่ยแพ้ในเป็นการเป็นรองนะครับราคาปปส่วนต่อลูกควบลูกครึ่ง ก็ กินได้ครับ ที่เหลือก็มี ไม่กี่อย่างนะครับที่แพ้เนี่ยแพ้ในแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้อุ่นเครื่องนะครับในลีกเนี่ย เก็บชัยชนะไม่ได้ต่อเนื่องนะครับมีเจ้า1นัดนะครับในลีก5นัด แพ้นัดเดียวครับแพ้เดิมพันนัดเดียวนะครับสำหรับทางด้านของนาโปลีนะครับทางด้านของยูเว่บ้างนะครับ นับเฉพาะในลีกนะครับ นับเฉพาะในลีกเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ตลอดนะครับมี เจ้าในการเป็นบอล ต่อด้วยนะครับเป็นรองก็เจ้าไปนะครับแล้วก็พอมาเป็นบอลต่อเนี่ยเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะครับ มีแพ้อยู่นัดเดียวครับ กับ2นัดครับที่ต่อเกินนะครับต่อลูกครึ่งควบ2ต่อ2ลูกนู่นเลยนะครับในอุ่นเครื่องนะครับแต่ในทางด้านของ ในลีกนะครับในลีกเนี่ยเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ชนะเดิมพันได้ต่อเนื่องนะครับทางด้านของยูเว่นะครับ2นัดล่าสุดก็ชนะเดิมพันไปนะครับ แต่ยิงน้อยไปหน่อยนะครับทางด้านของยูเว่ ในลีกเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนาโปลีอันดับ1นะครับที่ชนะเดิมพัน8ครั้งหลังเนี่ยแพ้แค่2นัดนะครับเสมอ1นัดยูเว่เสมอนัดเดียวที่เหลือชนะรวดนะครับโอ้โหสูสีเลยครับสำหรับคู่นี้ในการ วางเดิมพันเนี่ยจะวางฝั่งไหนนะครับ ราคาครับเป็นทางด้านของนาโปลีนะครับ บางเว็บไซต์นี่เปิดมาถึงครึ่งควบลูกเลยนะครับค่อนข้างที่จะต่อขาดครับยูเว่ตัวยังไม่พร้อมยังไม่ครบแต่สถิติล่าสุดนะครับเหนียวแน่นนะครับ ทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังนะครับเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยฉุดสวนขึ้นไปแล้วก็ค่อยประคองไปนะครับสำหรับยูเว่ในช่วงนี้นะครับที่ขาด คนนะครับขาดนักเตะหลายคนนะครับ ทางด้านของนาโปลีได้เปรียบกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยพร้อมมากๆด้วยแล้วก็ทีมเวิร์คครับค่อนข้างจะดีวิ่งสู้ฟัดกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็การต่อบอลความแม่นยำในการต่อบอลเท้าสู่เท้าค่อนข้างจะดีกว่าด้วยนะครับแล้วก็ในด้านของคลาสบอล basic ฟุตบอลนะครับในการ first touch ของนาโปลีดีกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่นาโปลีครับราคาครึ่งลูกครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับข้ามกันไปที่ลาลิก้าของสเปนนะครับ ตี 3ตรงนะครับ ตามเวลาบ้านเรานะครับเซลตาบิโก้ครับวันนี้ เปิดบ้านทางด้านของอาบันกาบาลาดอสนะครับอุณหภูมิ 12 องศาครับรับการเยือนของเรือดำน้ำสีเหลืองกับบียาริอัลนะครับเมฆคลึ้มเลยครับสื่อต่างประเทศให้บียาริอัลนะครับบียาริลนะครับชนะที่ 2-0 ครับก็ต้องมาดูกันครับสถิติที่พบกันมา 6 ครั้งหลังนะครับเซลตาบิโก้ชนะได้ 2 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งครับบียาริลชนะได้ 3 ครั้งนะครับก็ถือสถิติที่เหนือกว่าใน 6 ครั้งหลังนะครับสำหรับทีมเยือน ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของบียาริลนะครับเอาชนะได้ในบ้านใน 1-0 เท่านั้น แล้วก็ในบ้านของเซลตาบิโก้เสมอกัน 1-1 นะครับสกอร์สูงนี่มีอยู่ 3 นัดนะครับสกอร์ต่ำ3นัด 6 นัดลงสนามไปตารางคะแนนครับ ทางด้านของบียาริลอยู่อันดับ 5 นะครับ 16 นัด 27 คะแนนเซลตาบิโก้อยู่อันดับ 16 ครับท้ายตาราง 16 นัด 16 คะแนนนะครับห่างกันถึง 11 คะแนนครับประตูได้เสียบียาริลอยู่ที่บวก 7 ลูกครับทางด้านของเซลตาบิโก้อยู่ที่ลบ 11 ลูกครับผลงานล่าสุดค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับทางด้านของเซลตาบิโก้ไปเยือนเอลเช่ชนะมาได้ 1-0 ที่เหลือเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้อีก 2 นัดนะครับรวมเป็น 3 นัดจาก6นัดที่ลงสนามเสมอ 3 นัด2ครั้งหลังก็เสมอในบอลถ้วยนะครับเสมอในบอลลีกแล้วก็เก็บคะแนนเก็บแต้มได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับในลีกนะครับในบอลถ้วยเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 นะครับในบอลลีกชนะ 1 เสมอ 2 นะครับทางด้านของบียาริลนะครับในบอลถ้วยก็เอาตัวรอดมาได้ครับนัดล่าสุดก็ชนะทางด้านของคาสตันเย่มา คาสตันยีน่ามานะครับ 5-1 เลยครับนัดล่าสุดเอาชนะทางด้านของเรอัลมาดริดมาได้ด้วยนะครับในบ้านของตัวเองเนี่ยเบียดชนะเรอัลมาดริดไป 2-1 เลยนะครับในลีกเก็บชัยชนะมา 3 นัดติดแล้วทางด้านของบียาริลนะครับ ผลงานในบ้านของเซลตาบิโก้ช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนัดหน้าครับนัดหน้าเซลตาบิโก้ไปเยือนเรอัลมายอร์กาบียาริลเจอกับกิโรนาเป็นงานเบาครับทางด้านของบียาริลเซลตาบิโก้ก็ไม่ได้เป็นงานยากอะไรผู้เล่นวันนี้ทางด้านเจ้าบ้านรอเช็คความฟิตของเดนนิส ซัวเรสนะครับทางด้านของบียาริล รอเช็คอาการบาดเจ็บของโลเซโซครับของหน้าตัวหลักของทีมนะครับคนหนึ่งนะครับที่เหลืออยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นบีน่านะครับแจ็คสันโมเรโนนะครับดาจูมานะครับอยู่กันครบนะครับตัวหลักของบียาริลทางด้านของเซลตาบิโก้ก็นำทัพด้วยอัสปาร์ตนะครับโรดิเกสนะครับเวอร์ก้านะครับอยู่กันครบเลยไปดูราคากันต่อครับทางด้านราคาเนี่ยเปิดราคามาค่อนข้างจะแปลกทีเดียวนะครับเป็นทางด้านของบียาริลเนี่ยเปิดมาแค่ราคาเสมอน้ำขาวเท่านั้นไม่ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับที่จะไปเยือนเซลตาบิโก้ในวันนี้นะครับไม่เกรงใจบอลท้ายตารางเลยนะครับไม่ต่อให้เลยนะครับหัวตารางเจอท้ายตารางนะครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันมาทั้งหมด10นัดเนี่ยทางด้านของราคาเสมอเนี่ยก็เสมอกันนะครับเสมอบียาริลชนะนะครับเซลตาบิโก้ชนะ1นะครับและที่เหลือเนี่ยถ้าเป็นฝั่งต่อเนี่ยใครต่อเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเดี๋ยวดูสถิติเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในราคาเสมอนะครับ ราคาเสมอไล่ดูนะครับก็เป็นทางด้านของฝั่งบียาริลแหละครับที่เก็บชัยชนะไปได้นะครับในราคาเสมอแล้วก็พอราคาเสมอเนี่ยก็ส่วนมากก็เสมอกันจริงๆแหละครับ ไม่ยิงกันด้วยนะครับทางด้านของทั้งคู่นะครับเซลตาบิโก้ครับในราคาเสมอจะทำเงินได้หรือไม่นะครับไปดูราคาใกล้เคียงก่อนนะครับราคาปอปอก็แพ้ไปนะครับก็เป็นฝั่งต่อนะครับต่อถ้าทางด้านของเซลตาบิโก้เป็นฝั่งรองก็ยังแพ้อยู่นะครับ2นัดที่ราคาปอปอนะครับดูเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงครับในราคาเสมอเก็บชัยชนะได้นะครับ1นัดแพ้1นัดนะครับที่เหลือก็เป็นราคาปอปอก็ยังมีสถิติทางด้านของแพ้สลับชนะอยู่นะครับในราคานี้ของ เซลตาบิโก้ทางด้านของบียาริลบ้างนะครับในราคาเสมอนะครับก็เสียท่าให้กับเฟเนบาเช่นะครับเดี๋ยวดูเพิ่มเติมนะครับราคาปอปอเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ฝั่งต่อหรืออยู่ฝั่งรองนะครับนัดอื่นๆนะครับส่วนมากจะแพ้นะครับถ้าต่อเสมอนะครับสำหรับบียาริลนะครับ3นัดที่ต่อราคาเสมอทำเงินไม่ได้เลยครับเสียทั้ง3นัดนะครับผลงานในตารางนะครับอันดับ1เป็นเรอัลเบติสนะครับทางด้านของบียาริลเนี่ยอยู่อันดับที่14เลยครับเซลตาบิโก้อยู่อันดับ18เลยครับเป็นบอลเนี่ยไม่ค่อยทำเงินเลยนะครับทางด้านของเซลตาบิโก้นะครับ8นัดลงสนามไปทำเงินได้2นัดเท่านั้นนะครับจาก8นัดที่ลงสนามทางด้านของบียาริลนะครับก็ยังดูดีกว่านะครับ ชนะ 4 แพ้ 4 นะครับสำหรับบอลทำเงินของเราวันนี้ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของการเสมอต่อที่เสมอนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะขยับมาฝั่งทางด้านของบียาริลซะส่วนมากนะครับ เพราะว่าอันดับเหนือกว่าฟอร์มทีมมาดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าบอลทำเงินเนี่ยในราคาเสมอเนี่ยทางด้านของบียาริลเนี่ยน่า ยังไม่ได้มีอะไรดีมากมายกว่าเซลตาบิโก้นะครับ แต่ฟอร์มทีมมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ เหลาร้อยหลาให้ต่อที่บียาริลครับราคาเสมอครับ ครบจบทั้ง 3 คู่นะครับ เดี๋ยวทบทวนกันอีกทีนึงครับ คู่แรกแอสตันวิลล่ากับลีดยูไนเต็ดนะครับ ให้ต่อที่แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านนะครับ คู่ที่2ครับเป็นนาโปลีครับนาโปลีเจอกับยูเว่นะครับ เป็นทางด้านของเจ้าบ้านนาโปลีนะครับ เปิดราคามาครึ่งลูกค่อนข้างจะได้เสียทีเดียวนะครับสำหรับราคานี้เพราะงั้นก็ให้ต่อที่นาโปลีครับราคาครึ่งลูกครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับเซลตาบิโก้กับบิยาริลนะครับ ต่อแค่ราคาเสมอเท่านั้นสำหรับบิยาริลให้ต่อที่บิยาริลครับราคาเสมอครับ ครบจบทั้ง 3 คู่เรียบร้อยครับของเรานะครับของเรา เหลาร้อยหลานะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางครับ ทักทายแล้วก็แอดกันเข้ามาได้ ในช่องทางของ LINE แอดนะครับ @ ครับ 100RA ร้อยหลานะครับ มีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่กินเต็มอีกเช่นเคยครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็กระเป๋าตุงแล้วพรุ่งนี้ จัดไปเน้นๆครับ สวัสดีครับ